สำหรับข้อนี้ครับตุ้มน้ำหนักมีมวล30นิวตันก็คือตัวนี้ป่ะน้ำหนักของมันตัวนี้คือ mg ไหม แล้วก็ผูกติดกับเชือกเชือกก็คือตัวนี้แขวนไว้กับ แนวดิ่งอะแขวนในแนวดิ่งแขวนไว้อย่างนี้ ไม่จริงๆเขาบอกว่าเขาแขวนไว้ในแนวดิ่งแสดงว่าอะไรเนาะ แต่ว่าถ้าจริงๆตอนแรกมันคืออย่างนี้ป่ะตอนแรกมันอยู่อย่างนี้ป่ะ แล้ว mg เท่าไหร่นะ30นิวตันแล้วมีเชือกอยู่อย่างนี้จริงป่ะมันต้องแขวนไว้อย่างนี้แต่อยู่ดีมีอะไรนะมีคนออกแรงอะไร F ก็คือเหมือนกับพี่เอามือไปคว้าไว้อย่างเงี้ย แล้วก็ดึงมัน แล้วมันอยู่ในสภาพนี้ โอเคไหมนะครับก็ถามหาแรงอะไรนะ แรง F ที่มาดึงโอเคงั้นพี่อยากให้น้องจินตนาการอย่างนี้ว่าอ่ะสมมุติมีใครสักคนหนึ่งเขาทำเรียบร้อยแล้วเขาดึงมาเป็นภาพนี้เรียบร้อยแล้วเข้าใจไหม แล้วมันอยู่อย่างนี้แล้วนะอยู่ในภาพนี้นะแล้วน้องก็เดินมาแล้วน้องมาเจออะไรเอาวัตถุตัวนี้มาอยู่กลางอากาศในสภาพแบบนี้ ไม่ได้ขยับไปไหนแล้วนะหมายถึงเขาดึงน้องเราไม่ได้สนใจตอนที่เขาดึงมาทางนี้เข้าใจไหมเราไม่ได้สนใจตอนที่เขาดึงมาเราสนใจตอนที่ว่าอะไรน้องเขาดึงมาแล้วอยู่ในสภาพนี้เรียบร้อยแล้ว เราสำหรับน้องเนี่ยน้องเห็นตัวเนี้ยนี่คือสมดุลละ คือมันอยู่นิ่งๆกลางอากาศแบบนี้ โอเคไหมคราวนี้เขาถามหาค่า F ก็แน่นอนครับเราก็จะเอาแกนอะไรน้อง แกน x แกน y ไปวางไว้อะไร ที่รูปภาพแบบนี้แบบนี้ก็ได้นะครับจะเขียนเส้นปะก็ได้แล้วแต่ นะพอดีพี่ใช้ปากกาหลายสี แต่น้องเนี่ยถ้าเกิดมีใช้ดินสออย่างเดียวน้องพยายามใช้เส้นปะแล้วกันนะครับ อ้าวมาดูครับถ้าหากว่ามันอยู่ในสภาวะ ลูกตุ้มอยู่กลางอากาศอย่างนี้นั่นหมายความว่าอะไรครับ แรงซ้ายแรงขวาทำไมกัน เท่ากันแรงขึ้นแรงลงทำไมกันเท่ากันมันจึงอยู่อย่างนี้อ่ะคราวนี้เราก็ต้องทำการแตกแรงเพราะไอ้ t ตัวนี้มันอยู่อะไร มันเป็นมุมมันเป็นเวกเตอร์เฉียง เราต้องแตกเวกเตอร์นะครับมาทางนี้มาทางนี้แต่เราจะต้องมีมุมอ้างอิงมุม37ตัวนี้ที่เขาให้มาเราเอามาเขียนไว้ตรงนี้ เพราะเราต้องเอามุมอ้างอิงมาไว้ตรงไหน ตรงจุดตัดระหว่างอะไรแกน x แกน y ใช่ไหม นะครับโอเค แตกนี้เวกเตอร์แรงอ่ะ t อ่ะก็แตกเสยขึ้นมา ทับอะไรน้อง ทับอะไร ทับมุมอ้างบาทเนี่ยเราแตกเสยไปอย่างนี้ ปุ๊บเราจะต้องได้ t อะไร t cos ป่ะ37ใครจะท่องได้ cos 37ได้4ส่วน5น้องจะเขียนว่า 4t ส่วน5เลยก็ได้แล้วแต่พี่ทำจะซ้ายให้ดู ตรงนี้ก็ต้องแตกมาไหนด้วย แตกมานี้ปึ๊กก็ต้องได้อะไรแตกห่างออกจากมุมอ้างนะก็คือ t อะไร sin 37แล้วไอ้เวกเตอร์ที่เราแตกเสร็จเรียบร้อยเราลบทิ้ง แล้วเราก็ไปดูที่รูปนี้มองทุกอย่างแนวนอนแนวตั้งหมด แนวนอนก็คือแกน x ป่ะพิจารณาแกน x ครับ การที่มันอยู่สภาพแบบนี้ได้แสดงว่าอะไร แรงแนวแกน x คือแรงซ้ายแรงขวาทำไมกัน เท่ากันนั่นหมายถึง t อะไร t sin 37 ก็ต้องเท่ากับ f นั่นเอง t sin 37 sin 37 เท่าไหร่นะ3ส่วน5แล้วก็ t เท่ากับอะไรแล้ว f แสดงว่าเกิดน้องอยากหาค่า f น้องก็ต้องทำไม หาค่า t ก่อนพอได้ค่า t ก็ไปแทน คราวนี้เรามาดูต่อครับ แกน y แกน y คือแนวขึ้นแนวลงไหมแนวขึ้นแนวลงก็ต้องทำอะไรกัน เท่ากันก็คือ t cos 37 ก็ต้องเท่ากับ 30 นิวตันนะนิวตันมันเป็นหน่วยไม่ต้องเขียนหรอก t cos 37 ได้อะไร4ส่วน5เพราะงั้นเราก็ทำการย้ายข้างครับ5นี้ไปได้150ป่ะ แล้วหารด้วย4อ่ะเอาอย่าพึ่ง นี่ยังไม่ใช่คำตอบนะเพราะเราหาค่า f ไม่เหรอ เราก็เอาตัวนี้ไปทำไม ไปแทน นะครับไปแทนนะครับก็ได้ออกมาเป็น3ส่วน5 t คืออะไรนะ150แล้วส่วนด้วย4เท่ากับอะไร f 515ตัวนี้อะไร32ตัวนี้15ได้อะไรวะ45ส่วน2เท่ากับอะไร f เพราะฉะนั้น f ได้อะไรเอ่ย 22.5 นิวตันนั่นเอง โอเคไหม 22.5 นิวตันนั่นเอง เรียบร้อยนะครับไม่ได้ยากอะไรเลย